ค่ะ ครับสวัสดีแม่พระนะคะ แล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านค่ะ ชื่อสุมนนะคะ สุมนรจนารัตน์อาชีพทำรีสอร์ทนะคะ กิจการผู้ประกอบการรีสอร์ทอยู่ใกล้ๆ ไม่ไกลจากนี่สัก10กิโลนะคะ ก็เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงว่าทำไมมนถึงเข้ามาใน เรื่องของกรรมฐานได้นะคะ จากในการใช้ชีวิตมายาวนานเนี่ย ได้ยินกรรมฐานครั้งแรกก็คือที่วัดอัมพวันนะคะ วัดอัมพวันแล้วก็มีความรู้สึกว่า ตัวเองตอนนั้นนะคะ ยังไม่ไปถึงจุดนี้ แต่ในใจคิดอยู่ตลอดเวลาว่าพี่น้อง หรือคนในครอบครัวที่ผ่านความเป็นความตายนะคะ ตอนนั้นคิดอยู่อย่างเดียวว่า คนที่จะหลุดพ้น คนที่ฆ่าตัวตายนะคะ จะหลุดพ้นจาก ขุมนรกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจนะ มีสิ่งเดียวคือญาติพี่น้องทางสายเลือดนะคะ ที่จะต้องทำกรรมฐานส่งไปถึง ในครอบครัวมนเนี่ยมีพี่น้องทั้งหมด10คนนะคะ แล้วก็เป็นครอบครัวของชาวไร่ ซึ่งลำบากมาก แล้วก็มีพี่น้องฆ่าตัวตายถึง2คน พี่สาวคนหนึ่งกินยาตายนะคะ เราคิดอย่างเดียวว่า ไม่ได้คิดถึงตัวเองนะคะ ตอนนั้นคิดว่าเราจะทำกรรมฐานอย่างที่หลวงพ่อจรัญบอกว่าช่วยดึงพี่สาวขึ้นมา ตรงนั้นเราก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ ทำมาตลอดเลย เราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าพี่สาวจะได้รับไม่ได้รับ แต่เราทำมาตลอดเวลาอันยาวนาน ไม่ได้คิดถึงเรื่องมรรคผลนิพพานนะคะ จนมากระทั่ง มาใช้ชีวิตในวันหนึ่ง อยู่ในไร่นะคะ อยู่ในไร่ เราได้เปิดฟัง YouTube ก็ได้เจออาจารย์เบียร์ ครั้งแรกเราก็เลยผ่านไปนะคะว่าทำไมฆราวาสคนนี้ถึงได้พูดจาที่รุนแรง แล้วก็ฟาดแรงๆ ก็เลยผ่านไปครั้งที่2ที่3ตามมาอีกค่ะ ไม่รู้ว่าด้วยอะไรนะคะ เราก็เลยลองฟังดูวันนั้นอยู่ในไร่ ลองฟังดูว่าอาจารย์พูดอะไร พอได้ฟังสักประมาณ10นาที เฮ้ย นี่มันเป็นชีวิตของเราเลยนะ เกิดมาอายุ 60 ปีแล้วเราไม่เคยได้เข้าใจคำว่าปฏิจจสมุปบาทที่ ขนาดนี้เลยนะคะ ก็เลยฟังต่อ พอฟังต่ออีกประมาณสัก 3-4 วันนะคะ หยอดคำถามลงไปใน YouTube ว่า ตอนนั้น YouTube ของอาจารย์เบียร์เนี่ย มีคนฟังประมาณสัก 200 คน หยอดไปว่าอาจารย์ อยากให้อาจารย์มาบรรยายอริยสัจ4ให้กับชาวบ้านภูกระมิ่น อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ฟัง เราก็คิดว่าอาจารย์จะไม่ตอบ อาจารย์ตอบมาภายในระยะเวลา2นาที อาจารย์บอกว่าลองไปเปิดดูนะคะ EP ท้ายๆอ่ะ อาจารย์บรรยายเอาไว้นะคะ ก็ เราหาไม่เจอนะคะไม่หาไม่เจออาจารย์บอกว่าจะมีการบรรยายธรรมที่บ้านของเขาประมาณ 40-50 คนก็เป็นโอกาสดีของเราค่ะก็เลยไปกัน 3-4 คนนะคะผลปรากฏว่าที่บ้านมีการบรรยายประมาณ100กว่าคนหลังจากวันนั้นเนี่ยเราเข้าใจนะคะเข้าใจมากๆเข้าใจตรงนู้นขึ้นตรงนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจธรรมะมากขึ้นในวัย60เนี่ยค่ะความเข้าใจของเราผิดไปเยอะมากเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นมาก็มีโอกาสได้ไปใส่บาตรกับอาจารย์เบียร์กับหลวงพ่ออินทวาย ก่อนกลับเราเห็นแล้วช่วงนั้นน่ะอาจารย์น่าจะมี FC เยอะขึ้นนะคะก่อนกลับเราก็หันหลังกลับแล้ว ก็คิดจะไม่ลาเพื่อนอีกคนนึงดึงไปบอกว่าต้องลาอาจารย์ก่อนนะอาจารย์หันมา ก็เลยหันไปลาท่านก็เลยบอกอาจารย์นะจะกลับแล้วนะ อาจารย์หันมาบอกว่า ถ้ามีสัก 30-40 คนอาจารย์จะไปบรรยายให้เท่านั้นความรู้สึกของเรามันพองโตอะค่ะเพราะว่าเราอยากให้ชาวบ้านเนี่ยได้ยินธรรมะที่เราได้ฟังจากฆราวาสที่ไม่เคยได้ยินจากไหนมาก่อนนะคะเพราะว่าบางทีเราไป วัดที่อื่นเขาก็บรรยายในลักษณะที่เรา เขาเรียกว่าอะไรคะมันไม่ได้เข้าใจประมาณนี้นะคะ เราก็นัดอาจารย์นะคะกลับมาที่ไร่วันนั้นเป็นวันพระ เข้าไปที่วัดนะคะนัดอาจารย์ถามอาจารย์ว่า จะพา ฆราวาสมาจะเชิญฆราวาสมาบรรยายธรรมอาจารย์ท่านจะว่าอย่างไร เจ้าวาดบอกว่าได้เลยโยมแต่ว่าคนอื่นทั่วไปยังปฏิเสธยังคัดค้านอยู่นะคะถามว่าทำไมต้องเป็นฆราวาสทำไมถึงไม่เป็นพระสงฆ์นะคะเราก็เลยบอกว่าพระสงฆ์บางรูปเนี่ยไม่สามารถที่จะบรรยายธรรมแล้วก็ให้ชาวบ้านเราไม่ได้ปรามาสพระสงฆ์นะคะไม่สามารถพูดแรงได้เพราะว่าชาวบ้านบางคนเนี่ยมีอัตราตัวตนสูงมากค่ะถ้าพูดแรงไปเนี่ยนะคะว่า พระอาจจะไม่ได้รับบาตรด้วยนะคะซึ่งมันก็มีจริง ในสังคมปัจจุบันในชาวบ้านก็เหมือนกันค่ะถ้าพระสงฆ์พูดแรงไม่ถูกใจก็ไม่ใส่บาตรนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นที่มาของการบรรยายธรรมของอาจารย์เบียร์นะคะ หลังจากที่มนเชิญท่านมาบรรยายธรรมก็มีคนแค่ 4-50 คน เชิญที่อื่นมาก็ไม่มีใครมานะคะเพราะว่าตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ดัง หลังจากนั่งคุยกันนั่งสนทนา ธรรมกันประมาณ 40-50 คน สักไม่นานนะคะประมาณ2ชั่วโมง นะคะแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกันก็ไม่คิดว่าเป็นที่มาของกฐินที่วัดพุกมินนะคะ อาจารย์กลับไปไลฟ์สดบอกว่ากูจะมากฐินวัดพุกมินเท่านั้นทุกคนดีใจมาก คำว่ามากฐินวัดพุกมินเนี่ยมนไม่ได้มองเลยค่ะว่ายอดกฐินจะมาเท่าไหร่ อาจารย์จะมาอย่างไงมองแต่ว่าเฮ้ยทำยังไงเราถึงจะได้ โต๊ะหรือเก้าอี้จำนวนมากที่รองรับผู้มาฟังการบรรยายธรรมเพราะเราอยากให้คนที่มาในวันนั้นนะคะเข้าใจเหมือนเราอะค่ะเข้าใจเหมือนว่า การบรรยายธรรมที่เข้าใจง่ายๆตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย อาจารย์ได้สื่อมาขนาดนี้ค่ะแล้วเราเข้าใจเราอยากให้คนจำนวนมากเข้าใจเหมือนเรานะคะ มนเตรียม เก้าอี้เตรียมการจัดงานกันเนี่ยวัดเราเป็นวัดเล็กๆเราคิดว่าเราจะทำยังไงให้ผู้มาฟังการบรรยายเนี่ยสะดวกสบายมีอาหารการกินพร้อม มนถามไปว่าอาจารย์ทำยังไงเราอยากได้โดม อาจารย์บอกว่าไม่ต้องขนาดนั้นขอปกติขอการต้อนรับปกติที่ไม่ต้อง เลิศหรูอะไรแล้วก็ต้นไม้ก็ได้นะคะผลปรากฏว่าได้เก้าอี้มาทั้งหมด 3,200 ตัวแล้วก็ ผู้ นั่งตามต้นไม้ปูเสื่อเอาเนี่ย ประมาณคนมาฟังการบรรยายธรรมครั้งนั้น 5,000 กว่าคนนะคะ 5,000 กว่าคนย้อนกลับไปก่อน ที่เกิดการบรรยายธรรมนะคะ1วันก็คือวันที่9กฐินวันที่10วันที่9เนี่ยค่ะ พี่ๆจากที่นี่นะคะซึ่งมนไม่เคยรู้จักมาก่อนจากสถานธรรมที่นี่นะคะ ไปหาอาจารย์ที่รู้ว่าอาจารย์มาน่าจะนำโดยคุณวิรัตนะคะ พี่ๆพิมพ์ออนพี่ๆเจี๊ยบอะไรก็แล้วแต่นะคะขอโทษที่มนเอ่ยไม่ถึง ไปที่ร้านกาแฟที่มนต้อนรับแล้วก็อาจารย์เบียร์กำลังทานข้าวก็ได้มีโอกาสไปคุย แล้วพี่ๆทุกคนก็อยากเชิญอาจารย์มาบรรยายธรรมเพราะว่า มนมองแล้วลักษณะการบรรยายธรรมของเขาของอาจารย์เบียร์นะคะหลังจากที่มนมาที่นี่นะคะ เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ แล้วอาจารย์เบียร์น่ะ พี่ๆเขาหลังจากที่เขาเชิญแล้วแล้ววันนั้นอาจารย์ต้องมีนัดไปที่วัดตะคีใหญ่ค่ะ มนก็ไปด้วยพาเข้าไปพาไปวัดตะคีใหญ่แล้วขากลับเนี่ยนะคะ มนก็มาจอดรอที่ตรงแยกตากฟ้าโรงพยาบาลเพราะว่าจอดรอเขาอาจารย์เติมน้ำมันอยู่ คือเล่าละเอียดนิดนึงนะคะเพราะว่ามนมีความรู้สึกว่าที่เนี่ย เขาตั้งใจมากมีความตั้งใจมากที่อยากให้อาจารย์เบียร์มาซึ่งเราก็มีความรู้สึกเราจะเลยแยกไฟแดงนี้แล้วนะคะ ถ้าเราเลยแยกไฟแดงนี้ไปอาจารย์ก็คงไม่ได้แวะเข้ามานะคะมนก็จอดรอก่อนแยกไฟแดงแล้วมนก็ไลน์ไปบอกท่านบอกอาจารย์แวะมานิดนึงนะคะเพราะว่าญาติธรรมที่เนี่ยเขาอยากให้อาจารย์มานะคะเขาคือเรามองแล้วว่าเขาก็ตือรือร้นในการที่จะต้อนรับมาก อาจารย์ตอบมาแวะสิ มนก็ดีใจมากเลยค่ะพามาแล้วก็โทรบอกพี่เขาพี่เขาออกไปรับปากทางนะคะก็พามาให้อาจารย์ได้ดูตรงนี้นะคะดูตรงนี้ว่าเป็นอย่างไรแล้วก็ได้คุยกับพี่ๆเขา สักระยะหนึ่งแล้วก็ได้กลับไปนะคะหลังจากทุกอย่างที่กฐินจบ ทุกอย่างกฐินจบงานเรียบร้อยเสร็จ มีพี่ๆทางนี้รวมไปหามนว่า อยากให้คุณมนมาปฏิบัติธรรมที่นี่พ่อแม่พระมา3วันแล้วมนเองอะค่ะ มนมีพี่สาวที่ติดเตียงอยู่มนก็เลยบอกว่ามนไม่รู้ว่าจะรับปากได้กี่วันนะคะประกอบกับมนป่วยด้วย ทีนี้แต่มนน่ะตั้งใจอยู่แล้วค่ะว่าจะต้องมาเพราะว่าสามีบอกว่ามนก็ไปดูสิไปสักครั้งหนึ่งเพราะว่ามนเองก็ไม่เคยมาที่นี่นะคะพอมนมาที่นี่วันแรกมนก็ได้ การต้อนรับจากทุกคนอย่างดี ความยิ้มแย้มแจ่มใสหรือมิตรไมตรีนะคะด้วยจิตไมตรีอย่างดีเลย มนก็ ครั้งแรกนะคะ คืนแรกที่มนปฏิบัติมนมีความรู้สึกว่าทำไมถึงสงบขนาดนี้ ทำไมถึง คนปฏิบัติก็เยอะทำไมถึงความเงียบ มันเข้าอะค่ะมันเข้าจิตใจมนก็เลยมีความรู้สึกว่า เอ้ย นิวรณ์อะค่ะต่างๆที่มนเคยดึงแล้วดึงอีกอะ ครั้งนี้มันเงียบมันเงียบขึ้นแล้วเช้าๆนะคะการเดิน เขาเรียกเดินอะไรนะคะเดินจงกรม มนบอกว่าเฮ้ยภาพแบบนี้มันไม่ค่อยมีเลยนะคะที่นี่มนก็เลยแอบถ่ายภาพรวมถึงภาพกลางวันนะคะที่เดินจงกรมก็เหมือนกัน มนมีความรู้สึกว่าป่าไผ่หรือที่มนเดินแต่ละก้าวมนแทบไม่มีอะไรเข้ามาเลยนะคะในหัวแต่มนจะนิดนึงค่ะเพราะว่ามนสะกิดน้องคนนึงบอกว่าถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมมนอยากเอารูปตรงนี้สื่อไปในโซเชียลให้คนเห็นนะคะว่าเราสถานที่แบบนี้การปฏิบัติแบบนี้น้องก็ทำให้ตรงนั้นแหละค่ะที่มนหลุด ทีนี้ มนก็เลยลงโซเชียลไปรอบนึงนะคะมีแต่คนถามว่าสถานที่นี้อยู่ที่ไหนนะคะมนก็เลยแปลกใจว่า เฮ้ยเราอยู่ตรงนี้มาตั้งนานแล้วมนเคยมาที่นี่ครั้งแรกอะนะคะ ตรงนี้กำลังปลูกต้นไม้เข้ามาเลยค่ะเข้ามาตอนแรกกำลังปลูกต้นไม้กำลังเกตกำลังถมที่แล้วจากนั้นมนไม่ได้เข้ามาอีกเลยนะคะไม่ได้เข้ามาตรงนี้อีกเลย แล้วจนกระทั่งได้เข้ามามนก็มีความรู้สึกว่าในขณะที่มนป่วยด้วยแต่ทำไมมนเหมือนกับแบบ คือพยายามอะค่ะมนอยากพยายามตรงนี้แล้วมนฟังแม่พระนะคะ <laughs> มนรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ว่าความสงบแล้วก็เสียงอันเย็นของแม่พระค่ะทำให้มนสงบอะค่ะมนนั่งอย่างเมื่อคืนนี้มนนั่งไม่ไหวนั่งไม่ไหวมากๆเลยขอตัวกลับไปก่อนนะคะ แล้วมนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนตากฟ้าเนี่ยไม่รู้ตรงนี้เลยค่ะเยอะมากเลยค่ะไม่รู้ตรงจุดตรงนี้เลยเยอะมากเลยแล้วมนก็นั่งมองเวลามนปฏิบัตินะมนนั่งมองกระจกนะคะกระจกก็ส่องมาทางนี้เฮ้ยทำไมเพื่อนเราหลายคนไม่ได้ส่องกระจกแบบนี้ไม่ได้คือไม่ได้เห็นตรงนี้อะค่ะไม่ได้เห็นเลยว่าแล้วเพื่อนหลายคนก็มีปัญหามากมายปัญหาครอบครัวปัญหาการทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมนเองอะมนมีปัญหาแต่ว่าความที่เราปฏิบัติอะค่ะเราจะผ่านตรงนี้มาได้โดยที่เราไม่ต้องร้องขอเลยอะค่ะเพราะว่า เหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่ากรรมอ่ะเราไม่มีใครกำหนดให้เราใช่ไหมคะกรรมเกิดจากที่เรากระทำเพื่อนบอกว่ามนที่เธอรับปัญหาหนักๆมาในชีวิตเนี่ยเท่าที่รู้จักกันมาเนี่ย มันเป็นกรรมเก่าของเธอเราบอกเฮ้ยไม่ใช่ที่เราทำทุกวันนี้เราทำหนักๆมาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราหน้าที่ในการเป็นลูกการเป็นภรรยาการเป็นพ่อการเป็นแม่การเป็นพี่เป็นน้องซึ่งเราดูทุกคนในครอบครัวมาทั้งหมด10คนเลยเนี่ยมันเป็นหน้าที่เราทำตามหน้าที่เราไม่เคยคิดว่ามันเป็นกรรมเก่าของเรา ทีนี้ เมื่อวานกลับไปเอาข้าวให้พี่สาวใช่ไหมคะมีเพื่อนคนหนึ่งถามว่าไปไหนมา เราบอกว่าเราไปปฏิบัติธรรมมาที่ศูนย์ตรงนี้ เขาพูดมาว่าคือเพื่อนคนนี้นะคะ เขาเคยเห็นเราปฏิบัติไม่มีสิ่งไหนที่เราจะพาเขาไปในสิ่งที่ไม่ดีเขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะไปเราบอกเธอไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเราจะพาเธอมาทั้งกลุ่มเลยนะคะแล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าที่เราไปวัดอัมพวันปีละ1ครั้งเวลาเรากรรมฐานมาเราติดตรงไหนเราถามใครไม่ได้เลยนะคะสองพอเราได้พบอาจารย์เบียร์ปุ๊บ ฟังแล้วนำมาใช้ก็จริงแต่เวลาเราปฏิบัติเนี่ยเราจะถามอาจารย์เขาไม่มีเวลาให้เรา นะคะเขาไม่มีเวลาให้เขาว่าอาจารย์ตอนนี้ดังมากเวลาที่จะตอบคำถามให้เราคนเดียวนี้แทบไม่มี สามก็คือในเมื่อเราใฝ่หาที่สงบที่เราสามารถนั่งแล้วเราคิดว่าที่เราไม่เคยคิดว่า เราปฏิบัติเนี่ยแค่เพื่อส่งให้พี่เราแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่า เรามีมรรคผลนิพพานเป็นเป้าหมายของเราอยู่ ก็เลยคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่หนึ่งที่มนแล้วก็เพื่อนๆจะมา แล้วก็น่าจะเป็นที่ที่ เราสามารถจะบอกให้ทุกคนรู้นะคะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะมนจะบอกให้ทุกคนหลายคนรู้ว่ามีสถานที่ปฏิบัติธรรมแบบนี้นะคะที่จะพาเราไปสู่มรรคผลนิพพานได้มนก็ ขอกราบ ขอบพระคุณพระแม่นะคะแล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านที่พยายามดึงมาต้องใช้คำว่าพยายามดึงมานะคะเขาโทรบอกมนหลายรอบมาก พยายามดึงมาแล้วก็ดึงมาสำเร็จเพราะว่ามนเห็นสถานที่ตรงนี้แล้วว่ามนจะเดินต่อยังไงนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยค่ะ สาธุสาธุสาธุ